โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานกับชุดไฟสปอตไลท์เท่ๆ Adventure Adventure ไปอีกหนึ่งเซตที่เรียกว่ามันคือของคู่กันเลยทีเดียว คันนี้เป็นเจ้า Africa Twin พี่ใหญ่ นะครับ Africa Twin L1 นี่เลย หล่อๆแบบนี้ ลูกค้าติดตั้งตัว Crash Bar ของ GV Italy มาแล้วนะครับ แล้วก็ เรียกว่า จัดเป็นชุด GV Italy เนี่ยหลายรายการเลยทีเดียว นะครับ แต่หัวใจของวันนี้ก็คือชุดไฟสปอตไลท์ที่มาเพิ่ม เป็นชุดไฟสปอตไลท์ PIAA LP530 แสงเหลืองหล่อๆแบบนี้เลย จุดประสงค์นะครับ แล้วก็ความตั้งใจของชุดไฟชุดนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของแสงที่ต้องการเป็นแสงเหลืองเอาไว้วิ่งช่วงกลางวันเพื่อให้รถ ที่ขับขี่สวนมาหรือรถบรรทุกใหญ่ๆ รถเก๋งรถยนต์เห็นเราได้ชัดเจนมากขึ้น นี่ครับ ยึดลักษณะนี้ก็จะ ไม่ไป บดบัง เรื่องของการมองเห็น <coughs> ไฟเลี้ยว แล้วก็แยกออกมาจากไฟหน้าได้อย่างชัดเจนมากขึ้น เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่ ชุดสวิตช์ที่ PIAA รุ่นนี้ให้มานะครับ เป็นชุดสวิตช์แบบ จะเรียกว่าแปะก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามีตีตุ๊กแกมีกาวสองหน้ามาให้ด้านหลังนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมี clamp มาให้ด้วย ตัว clamp ตัวนี้เราก็ยึด ไว้กับแฮนด์แบบนี้ได้เลย เป็นสวิตช์พรีเมียมที่ทาง PIAA ให้มาหล่อๆ แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราดูแสงกันนิดนึง นะครับพี่มอส ปึ๊บ นะครับ แสงจะเป็นแสงเหลือง ครับ ตัวสวิตช์นะครับ standby ดูสวิตช์ก่อน ตัวแสงของไฟสวิตช์ LP530 เนี่ยแสง standby จะเป็นแสงสีแดง นะ เป็นแสงสีแดงแบบนี้ ถ้าแสงสีแดงหมายถึงเราปิดไม่ได้เปิดนะครับ กดครับ จะเป็นแสงสีเขียว standby ให้แบบนี้ คือเราเปิดแสงไฟชิ้นนี้อยู่ชุดนี้อยู่นั่นเองดูด้านหน้าครับ ดูแสงด้านหน้านิดนึง นี่เลย แสงไฟ PIAA อย่างที่บอกนะครับ ว่าเป็นแสงที่กินไฟน้อยนะครับ 9.4 วัตต์ แล้วก็เป็นแสงที่เน้นให้คนอื่นมองเห็นเราได้อย่างชัดเจน แล้วสร้างความแตกต่างบนท้องถนนทำให้เราดูเป็น Bigbike มากขึ้น นะครับ cut off ชัดเจนครับ ดูพื้นดูพื้น ดูพื้นเห็นเส้น cut off ไหม
เห็นพี่
นะครับ เส้น cut off ชัดเจนมาดูแสงไกลๆนิดนึงจากรถ มองทั่วไปครับ ที่ถนน นี่ครับตั้งไฟตั้งระยะให้เรียบร้อยแล้วเอาไว้สำหรับการขับขี่ในเมืองนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์เรื่องการเวลาออกเดินทางต่างจังหวัดลูกค้าคันนี้มีไฟ2ชุดเดี๋ยวผมเปิดชุดที่2ให้ด้วยชุดที่2ก็จะเป็นไฟแสงขาวตัวนี้จะได้ความสว่างนะครับกินแสงแล้วก็พุ่งออกไปไกลเลยทีเดียว นะครับถ้าเป็นกลางวันเปียรุ่นเดียวรุ่น LP530 รุ่นนี้เปิดทิ้งไว้แบบนี้ไม่แยงตาไม่เป็นอันตรายแบบนี้เลย ปิดไฟครับ เดินสายนะครับเก็บงานเข้าระบบให้เรียบร้อยแล้วก็ <coughs> วางตัวกล่อง fuse hub ตามสไตล์ของ Touring Edition ของเรานะครับ วางกล่อง fuse hub ไว้ที่เบาะท้ายแบบนี้ชุดนี้นะครับผมก็ถือว่า ช่วยป้องกันแล้วก็ save เรื่องของแบตเตอรี่ไปในตัวนะครับ สนนราคาชุดนี้ทั้งชุดนะครับก็จะมีชุดไฟขายึดไฟนะครับรวมไปถึงตัวสวิตช์แล้วก็การค่าบริการเดินสายค่าบริการเดิน fuse hub แล้วก็ติดตั้ง fuse hub เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เป็นรายการแยกให้เลยนะครับสนนราคาทั้งหมดก็จะรวมเป็นเซ็ตให้ด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ